ไปดูกันครับว่าวิธีการทำหลักผูกช้างเนี่ยไม่ค่อยมีคนได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงนะว่ากระบวนการทำเนี่ยมันทำยังไง ไปดูกัน ที่เป็น กระบวนการนะครับ นี่เอาเหล็กไว้อย่างนี้ แล้วก็เป่านะครับ ดูนะครับดูนะอ๋อนี่เขามี อุปกรณ์เขาอยู่ ว้าว ผู้ชม จะเป็นประมาณนี้ครับ ไอ้ที่มีปีกข้างๆนะก็ เผื่อนะครับเผื่อช้างดึงขึ้นมาเงี้ยอย่างน้อยๆตัวนี้ก็จะไปเกาะกับปูน ดูฮะนี่ วันนี้ก็อย่าเผลอขี่รถเข้ามากันแล้วกัน มีแตกครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพายบัวบานนะฮะวันนี้เราได้ นะครับเดินสายหาเหล็ก ครับพอดีได้จากบ้านน้องเมษา เขาเหลืออยู่อันนึง ก็ความเป็นจริงอ่ะเราจะสั่งอันใหญ่ครับแต่ว่าอันใหญ่มันต้องสั่งมาจากกรุงเทพแล้วลงช้างเราเนี่ยขึ้น มือฮือ ฮะมืออื่นมือฮือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าภาษาอีสานเรียกว่า มือฮือ มันก็เลยต้อง ใช้แบบนี้นะฮะ ที่บ้านก็มีอยู่นะแต่ว่าช่างเขาไม่มั่นใจครับเขาก็เลยให้ผมมาถามก่อนแต่บทสรุปก็คือ เอาไปต่อกัน2อันดีกว่านะฮะ ไปดูกันครับว่าวิธีการทำหลักผูกช้างเนี่ยไม่ค่อยมีคนได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงนะว่ากระบวนการทำเนี่ยมันทำยังไง ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ กระบวนการของเราเนี่ย กำลังจะเสร็จสิ้นนะครับคิดว่าลงช้าง รั้วเหล็กนะครับน่าจะเสร็จภายในวันนี้ตอนนี้นะครับเราจะเอาเหล็กมาดัดแต่ว่าพอมาถึงร้านปรากฏว่า มันมีเส้นใหญ่กว่าเราไม่ต้องใช้2เส้นประกบ เราก็เอาเป็นเหล็กป้องอ้อย25มิลไปเลยครับมาตรฐาน อยู่เลย เนี่ยระดับผูกช้างงาตกมันได้เลยครับเนี่ย คือเราใช้แบบมาตรฐาน ISO 9001 นะครับท่านผู้ชม เอาแบบมันดีไปเลยอะนะเอาแบบอยู่ทนนานไปเลยครับ คือช้างตกมันช้างอะไรมาผูกครับไม่มีที่ผูกมาผูกปุ๊บขออาศัยเราอยู่นะ แล้วก็โอเคนะครับผมให้อยู่นะ <laughs> คือมันมาตรฐานมากเลยครับ ท่านผู้ชม จะเป็นประมาณนี้ครับ ไอ้ที่มีปีกข้างๆนะก็ เผื่อนะครับเผื่อช้างดึงขึ้นมาเงี้ยอย่างน้อยๆตัวนี้ก็จะไปเกาะกับปูนนะเกาะกับปูนแล้วไม่ให้เขาดึงออกมาได้ครับก็เป็น กลยุทธ์นะครับอีกแบบหนึ่งของชาวช้าง เอาพูดง่ายๆครับเหมือนเราตกปลา มันจะเป็นเงี้ยงนะเงี้ยงก็จะปัก เข้าที่ ปลานะแล้วก็ทำให้ปลาเนี่ยดึงออกไม่ได้ก็เหมือนกันแล้วก็ปักเข้าที่ปูนทำให้มันดึงออกไม่ได้นะฮะคล้ายๆกันครับตอนนี้เราก็ได้มา ดูความคืบหน้า ครับดูความคืบหน้านี่นะครับ โอ้อันมาเริ่มเทิมเลยนะครับว้าว โอ้มาฐาน
มาแค่ได้
ที่เป็น กระบวนการนะครับ นี่เอาเหล็กไว้อย่างนี้ แล้วก็เป่านะครับ เป่าลง วัดนะครับ
ตั้งหลักที่ให้ทำวันนะไปดัดให้พัก
นี่นะครับต้องเป่า ให้มันร้อนครับ เหล็กร้อนแล้วมันจะดัดง่ายครับ โอ้โห กระบวนการทำเนี่ยยาก ยากมากนะไม่ใช่ง่ายๆนะ อันนี้ฮ้อนฮ้อนป่ะครับนี่ ฮ้อนป่ะดิ โอ้ถ้าฮ้อนแล้ว อ๋ออันนี้แช่น้ำแล้ว ดัดครับเอาโซ่เข้าไปพอดี ก็จะโผล่มาประมาณ ขนาดนี้นะครับ โผล่มาจากพื้น แล้วตรงนี้นะก็จะทำการ ดัดหักงอหักงอฝั่งนี้ นะครับนี่จะดัดแล้วนะครับเหล็กร้อนแล้วครับเหล็กแดงแล้ว เผาจนแดงนะครับ ดูนะครับดูนะโอ้นี่เขามี อุปกรณ์เขาอยู่ ค่อยๆดัดเลยนะครับ หักไหม หักไม่หัก มันร้อนครับมันร้อน บอกพอก่อนนะครับ เผาก่อน อันนี้หัก เป็น90องศาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งอัน พอดีครับ ไว้ ทำไงต่อแช่น้ำ
บ่แต่งขึ้น บ่แต่งขึ้นเนาะ แต่งขึ้นอย่าแต่งขึ้น
พอดีเลยครับ
เออโอเคพอดีเออแต่งขึ้นว่า อาบาปิดลงพื้น
โอ้โหร้อนมากควันขึ้นเลย ดูว่ามันจุ่มน้ำยังไงนะ คุณผู้ชม นี่สิใหม่ชี้เลย ฟังเสียงครับ โอ้ เดี๋ยวเรา จะกลับมาเอานะครับ และที่สำคัญก็คือนี่บักเสือ ดูมันทำอะไรไว้นะครับเครื่องอะไรเนี่ยพังดูครับ น้องชายผมมันเอามาทิ้งไว้ ช่างบอกว่าซ่อมเสร็จตั้งแต่วันสองวันนะนี่มันมาทิ้งไว้ทั้งหมด4 เดือน3 เดือน4 เดือนดูอะ ผมบอกว่าเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆวะ ผมเลยถามช่างเจ้าทั่วว่าซ่อมไว้เบาไปจะเคลียร์ผมก็เออครับเอองงเลย สรุปแล้วคือน้องชายผมเอามาไว้ครับ นี่นะครับคือนิสัยของเขานะ <laughs> ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ ดูเอฟเลย ดูฮะนี่ วันนี้ก็อย่าเผลอขี่รถเข้ามากันแล้วกัน มีแตกครับ นี่ก็เป็นบริเวณตรงกลางนะฮะ โอเคครับผมไม่ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผม นี่มาดูของน้องบัวบานตรงนี้ข้างนอกนะครับ ข้างนอกอันนี้เป็นของน้องบัวบาน นี่ บัวบานจะได้ผูกข้างนอกตรงนี้นะ โอเคครับผมสวัสดีครับ